บทที่สองจวินโม่เซี่ยจวินโม่เซี่ยวัยสิบหกปี คือทายาทเพียงคนเดียวของรุ่นเยาว์แห่งตระกูลจวินในแคว้นเทียนเซียง ชื่อเสียงของเขาเลื่องลือไปทั่วเมืองหลวง ในทางที่เลวร้าย เหลวไหลเกียจคร้านไร้ประโยชน์เป็นปรสิตสังคมและเสเพลอันดับหนึ่ง หากจะให้สรุปสั้นๆ เขาคือหนอนที่ไม่มีค่าแม้แต่จะมีชีวิตอยู่ นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับร่างใหม่ที่จวินเซี่ยต้องครอบครองหลังการข้ามภพ ไม่แปลกใจที่ร่างนี้ถูกข้ายึด ข้ามีนามว่าจวินเซี่ยเป็นราชันปีศาจ ส่วนเจ้ามีนามว่าโมเซี่ยที่แปลว่าอย่าทำความชั่ว น่าขันนัก ไม่มีความอยุติธรรมใดๆแม้แต่น้อย เมื่อความทรงจำของนายน้อยจวินผุดขึ้นพร้อมภาพการกระทำอันน่าละอายจวินเซี่ยก็ถอนหายใจยาว หากในอดีตเขาพบคนเช่นนี้ เขาคงลงมือสังหารโดยไม่ต้องมีใครว่าจ้าง ในบรรดาร่างนับพันที่ฟ้าจะมอบให้ เหตุใดต้องเป็นเศษสวะเช่นนี้ เขานึกถึงถ้อยคำของกฎแห่งกรรม หากฆ่าหมูมากไป ระวังชาติหน้าจะเกิดเป็นหมู ดูท่าจะจริงไม่น้อย เพราะจำนวนทรชนที่ตายด้วยมือเขาในชาติที่แล้วนั้นมหาศาล ตระกูลจวิน ครั้งหนึ่งที่เคยรุ่งโรจน์ด้วยวีรบุรุษนับไม่ถ้วน ปู่ของร่างนี้จวินจันเทียน คือมหาเสนาธิการผู้ทรงอำนาจในแคว้น ส่วนบิดานามจวินอู่หุ้ยผู้เคยเป็นแม่ทัพใหญ่ แต่บัดนี้กลับสิ้นชีพในสนามรบเมื่อสิบปีก่อน มารดาก็ตรอมใจตามไปด้วยในอีกหนึ่งปีถัดมา ส่วนพี่ชายสองคนนามจวินโมโยและจวินโมโฉก็ล้วนพลีชีพในสงครามเมื่อสามปีก่อน ลุงอีกคนนามจวินอู่ยี่ แม้จะรอดจากศึกใหญ่ แต่ร่างกายกลับพิการครึ่งล่าง ตระกูลอันเคยเปี่ยมไปด้วยเกียรติ บัดนี้กลับร่วงโรยจนเหลือเพียงทายาทคนสุดท้าย และร่างนั้นก็ถูกจวินเซี่ยยึดครอง อย่างน้อยสายเลือดสกุลจวินก็ยังไม่ขาด หากวันหนึ่งเขามีบุตร นั่นจะเป็นการสืบสายเลือดต่อไป บางทีนี่อาจเป็นความเมตตาของสวรรค์ หากนี่คือเจตนาฟ้า ข้าก็จะรับชะตานี้แทนเจ้าจวินเซี่ยยิ้มเยาะพลางยักไหล่ แม้ใจจริงจะไม่อยากก็ตาม ด้วยร่างอันอ่อนแอและชื่อเสียงที่เน่าเฟะเช่นนี้ ข้าคงต้องเผชิญความลำบากไม่น้อย เสียงวิญญาณจวินโม่เซี่ยกรีดร้องในความมืด เจ้าคิดว่าข้าอยากเป็นแบบนี้หรือ ไอ้สารละเลวเมื่อเปิดประตูแสงตะวันก็สาดเข้ามาจวินเซี่ยก้าวออกไป เงยหน้ามองแสงเรืองรองของสุริยันแล้วพลันถอนหายใจ ดวงตะวันยังคงเดิม แต่ข้ากลับมิใช่ข้าอีกต่อไป ตอนนี้ข้าคือข้าจวินโม่เซี่ยมิใช่จวินเซี่ยอีกต่อไป ทว่าหัวใจนี้ยังเป็นหัวใจแห่งสกุลจวิน ต่อให้โลกนี้จะแปลกแยกเพียงใด แล้วอย่างไร สองสาวใช้ที่ยืนรอหน้าประตูรีบโค้งคำนับ คุณชายจวินเซี่ยพยักหน้าเบาๆแล้วกวาดสายตามองรอบกาย เห็นสาวใช้สี่คนกำลังวุ่นวายอยู่ไม่ไกล เขาส่ายหัวอย่างขื่นขม นายน้อยตระกูลอื่นมีสาวงามคอยปรนนิบัติ ส่วนเขามีแต่ป้าป้าร่างใหญ่ เว้นแต่เด็กหญิงวัยสิบเอ็ดที่พอจะเรียกได้ว่าโลลิต้า เมื่อคิดถึงที่มาของเรื่องนี้เขาก็พอเข้าใจอยู่บ้าง ทั้งหมดเป็นการจัดการของปู่ของร่างนี้ และสาวใช้เหล่านี้ล้วนมีจุดเด่นเดียวกัน พวกนางแข็งแกร่งดั่งท่อนซุง เพียงมองเรียวขาอันกำยำก็แทบทำให้ต้นไม้ต้องอับอาย พวกนางทำอะไรอยู่เขาเชิดคางไปทางกลุ่มสาวใช้ไกลๆ เออ ให้อาหารนก สุนัข และสัตว์ต่อสู้เจ้าค่ะ สาวใช้สูงวัยตอบเสียงแผ่ว หืมจวินเซี่ยก้าวไปดู ภาพตรงหน้าช่างประหลาดนัก กรงเจ็ดแปดใบเรียงเหนือกระถางใหญ่ ขังนกหลากสีส่งเสียงเจ้ยแจ้ว ไม่ไกลมีสุนัขตัวโตนอนหอบลิ้นห้อย ราวกับเป็นสุนัขสมองกลวง อีกด้าน เสียงจิ้งหรีดดังว่าจากกระบอกไม้ไผ่ ฟังจากเสียงแล้วคงเป็นสายพันธุ์หายากสำหรับการต่อสู้ แม้แต่กรงงูพิษก็มีอยู่ข้างๆจวินเซี่ยขมวดคิ้วด้วยความรังเกียจ ให้คนเอาพวกมันไปขายให้หมด หากขายไม่ได้ก็โยนทิ้งเสีย ไม่ก็ฆ่าเอาเนื้อ ที่นี่คือเรือนคน ไม่ใช่สวนสัตว์ อะไรนะ สาวใช้ทั้งหกกับเด็กน้อยตาโตจนแทบถลน มองนายน้อยราวกับเห็นผี นี่คือสมบัติที่ซื้อมาในราคามหาศาล จะขายทิ้งวันนี้แล้วซื้อกลับพรุ่งนี้หรือ โอ้ แต่งูสองตัวนั่นอย่าเพิ่งขาย ข้าจะทำซุปกิน เขาเดินเลี้ยวไปโดยไม่เหลียวหลัง เหล่าสาวใช้ได้แต่ยืนอึ้งไร้คำพูดใดจะเอื้อนเอ่ย ทางเดินทอดผ่านสวน ศาลา ลานฝึก และสใหญ่ ก่อนเลี้ยวไปตามถนนที่เรียงรายด้วยต้นไม้สองฝั่ง ใช้เวลาถึงครึ่งชั่วยามจึงถึงเรือนของปู่จวินเซี่ยเพิ่งตระหนัก เรือนของเขาอยู่ทางใต้ ส่วนเรือนปู่อยู่ทางเหนือ หากวัดเป็นเส้นตรงคงราวหกลี้ ตระกูลนี้ ช่างใหญ่โตนัก หากความทรงจำไม่ผิดเพี้ยน ที่นี่คือเมืองหลวง สำหรับตระกูลที่ครอบครองพื้นที่หลายสิบหมู่ในเมืองหลวง เว้นแต่ราชสำนักแล้ว คงมีเพียงไม่กี่ตระกูลเท่านั้นที่ทำได้ หลังโต๊ะใหญ่ปู่จวินนั่งอยู่อย่างสง่างาม แม้ล่วงวัยหกสิบแล้วแต่ผมก็ยังดำสนิท หากมองผิวเผินคงคิดว่าเพียงสี่สิบ ใบหน้าคมคายแฝงความขึงขัง ทว่าดวงตาฉายแววอับจนหนทาง เมื่อเห็นหลานชายก้าวเข้ามาด้วยท่าทีเฉื่อยชา เขาแทบจะระเบิดด้วยโทสะจวินจันเทียน ชายผู้ถือกำเนิดจากความยากไร้ แต่กลับก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งแม่ทัพตั้งแต่วัยหนุ่ม ผ่านศึกนับไม่ถ้วนจนชื่อของเขากลายเป็นเงามรณะในสายตากองทัพทุกแว่นแคว้น มิใช่เพียงวิชายุทธ หากแต่ยังครอบครองปัญญาและกลศึกอันล้ำเลิศ และเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแห่งแคว้นเทียนเซียงที่บ่มเพาะจนถึงขั้นเหอซวน บุคลิกของเขามั่นคงดั่งศิลา ไม่ว่าจะโกรธหรือยินดี ใบหน้าของเขายังคงสงบนิ่ง การที่ชายยากจนจะไต่ขึ้นสู่ตำแหน่งแม่ทัพในวัยหนุ่ม มันจะมีสักกี่คนที่ทำได้จวินจันเทียนใช้เวลา สี่สิบ ปีฝ่าฟันจากคนไร้ชื่อจนกลายเป็นมหาเสนาธิการผู้ทรงเกียรติ วีรบุรุษเช่นนี้หาได้ยากยิ่งในประวัติศาสตร์แผ่นดิน ทว่าทุกครั้งที่สายตาเขาหยุดลงบนหลานชายเพียงคนเดียว ความรู้สึกกลับเต็มไปด้วยความอับจนหนทาง เหตุใดสายเลือดตระกูลจวินจึงให้กำเนิดเศษสวะเช่นนี้ ไม่รู้หนังสือ ไร้ซึ่งวิชายุทธ เพียงได้ยินคำว่าฝึกก็วิ่งหนีราวกับกระต่ายวิเศษ หลานชายตระกูลอื่นสร้างชื่อเสียงตั้งแต่วัยเยาว์ การบ่มเพาะปราณซวนอย่างต่ำๆต้องขั้นห้า แต่หลานชายของเขา กลับบังคับให้ครูลาออกถึงห้าคน ปราณซวนยังจมอยู่เพียงขั้นสาม ช่างน่าอดสู ไม่เพียงไร้ความสามารถ แต่ยังหมกมุ่นในสุรา การพนัน และหญิงงาม จนได้รับสมญาว่าอัจฉริยะแห่งความเสเพล วีรบุรุษแห่งยุคกลับต้องมีหลานชายเช่นนี้จวินจ้านเทียนหัวเราะเยาะตนเองอย่างขมขื่น เขานึกถึงหลานอีกสองคนที่สิ้นชีพในสนามรบ หากทั้งสองยังอยู่ คิดหรือว่าเขาจะตามใจเจ้าเศษสวนี่ เมื่อบุตรชายของเขาจวินอู่หุ้ยตาย เขายังยืนหยัดไม่หลั่งน้ำตา กลับกล่าวอย่างภาคภูมิว่าบุตรข้าคือวีรบุรุษ เมื่อหลานชายทั้งสองพลีชีพ เขายังกลั้นน้ำตา เพราะพวกเขาตายอย่างกล้าหาญ จนกระทั่งอู่ยี่พิการตลอดชีวิต ครั้งนั้นน้ำตาจึงไหลออกมาเป็นครั้งแรก แต่หัวใจยังมีความหวัง เพราะเขายังมีหลานชายอีกคน ทว่าโชคชะตากลับเล่นตลก หลานชายที่เหลือคือเศษสวะไร้ทางก้าวหน้า จะให้เขาทำอย่างไร ได้ยินเมื่อคืนก่อนเจ้าตกเตียงจนสลบ จริงหรือไม่ เสียงทุ้มของจวินจ้านเทียนดังขึ้น พลางซ่อนความรู้สึกในแววตา หืม จวินเซี่ยเงยหน้า ใจเต็มไปด้วยความฉงน แต่ก็เริ่มจะเข้าใจ อาศัยความทรงจำที่เหลือ เขาจึงตอบได้ทุกคำถาม ยกเว้นเพียงข้อนี้ เมื่อเช้าตื่นขึ้น เขาไม่พบสิ่งผิดปกติในร่างนี้ แล้วเหตุใดจึงข้ามภพมาอยู่ในร่างนี้ เขาเดาได้เพียงว่าเศษสวรรค์นี่คงตกเตียงตาย ตายเพราะตกเตียงจวินเซี่ยอดไม่ได้ที่จะยกย่องในใจ นี่คือยอดฝีมือแห่งความเสเพล สมควรบูชาเป็นตำนาน หืม เจ้าหืมอะไร เสียงตวาดดังพร้อมแรงทุบโต๊ะสะเทือนห้อง ดวงตาคมของจวินจ้านเทียนจ้องเขาเขม็ง เจ้ามันไร้ค่า ไม่รู้เลยหรือว่ามีคนคิดลอบสังหารเจ้า หากมิใช่เพราะการคุ้มกันที่ข้าจัดไว้ ป่านนี้เจ้าคงไปเฝ้ายมราชแล้ว ดูเจ้าสิ บอกข้าได้สักคำหรือไม่ ยมราช ปรากฏว่าเจ้าเด็กนี่ถูกลอบสังหารจวินเซี่ยยิ้มเย็นอยู่ในใจ การคุ้มกันของท่านมันก็แค่ชื่อ หลานชายของท่านตายไปแล้วในความคุ้มกันนั้นจวินจ้านเทียนเพ่งมองปฏิกิริยาของเขา แทนที่จะโวยวายเหมือนเคย เจ้าเด็กนี่กลับนิ่งเงียบ ใบหน้าซีดเล็กน้อย แต่แววตานั้นเย็นเยียบ นี่ข้าตาฝาดหรือ เมื่อครู่ร่างของเจ้าเศษสวรรค์นี่กลับแผ่กลิ่นอายความเย็นชา ราวกับมีออร่าสังหารที่ไม่ควรปรากฏในตัวหลานชายคนนี้ จบตอน